สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศราภรณ์ การุธ ชื่อเล่นชื่อวุ้นเส้น อายุ 17 ปี ประถมศึกษาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะมน มัธยมศึกษาตอนต้นศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมตะการพืชผลค่ะ และมัธยมศึกษาตอนปลายก็ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมตะการพืชผลค่ะ สายการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ งานอดิเรกที่ชอบทำคือการร้องเพลงค่ะ เพราะดิฉันเชื่อว่าเสียงเพลงจะช่วยเยียวยาจิตใจได้ค่ะ ค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก ค่ะ ส่วนตัวหนูนะคะ ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีอารมณ์ขันค่ะ เฮฮา แล้วก็เป็นเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ชอบใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้างมากค่ะ คณะที่อยากเรียนนะคะ คือคณะพยาบาลค่ะ เพราะเชื่อว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ช่วยเหลือแค่ทางกาย แต่ยังสามารถช่วยเหลือทางจิตใจได้อีกด้วยค่ะ อาชีพที่อยากเป็นนะคะ คือพยาบาลค่ะ เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ คติประจำใจนะคะก็คือ ถึงวันนี้เป้าหมายยังอยู่อีกไกล เดินไปพักไป แต่ถ้ายังมีลมหายใจเดี๋ยวก็ถึงค่ะ